สวัสดีค่ะพบกับช่องมิยูกิ ชาแนล นะวันนี้ก็พามาที่สวนนะคะพี่ๆทุกท่านนี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ กว้างมากเลยค่ะพี่ๆกว้างมาก ไกลมากเลยนะไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ คือที่ปักเต็นท์กันปักแคมป์กันนี่คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็มีที่เล่นหลาย ชนิดเลยนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น โอ้มีที่กระโดดด้วยเหรอคะ มีที่กระโดดด้วยนะนู่นค่ะพี่ๆ โอ้เดี๋ยวพาเจ้าแสบไปเล่นดีกว่าโอ้มีที่เล่นด้วยนะเยอะมาก ที่เล่นเยอะมากนะคะพี่ๆ เจ้าแสบอยู่ไหนเนาะนะ
ไม่แม่ไม่คือจะไปจ้ำ
โอ้จ้างเสียตังค์กะ
จ้ำก็นะ
เจ้าเออปัญหาอยู่
โอ้ป้ามันไปวะที่เอาไป
ได้กะ
พอดีหมด
วากาตะวากาตะวากาตะ ปอไปทำธุระไงก็เลยรอไป เจ้า แล้วก็เที่ยว เงินกันหรอเลย
วันนี้มาเตรียว
วากาตะปะอีกก็ไปจำกันนะคะเดี๋ยวชัดตัวชัดตัวชัดตัว ยังไม่ได้ปิดกันนะ ไล่ยังไม่ได้ปิดกันเลย ไปจำกันนะพี่ๆทุกท่านเนาะ โอ้ดาเมะ อาบุไน นี่นะคะ でも一人いいのว้าวตรงนี้ก็มีสวนคนเยอะมากนะมีเยอะมาก
一人はダメ。
一人ダメ。キキ行くときダメよ。
นี่ค่ะสวนนะคะเยอะแยะเลยนะคะ ก็เสียเงินนะคะ ค่ะอ๋อ20 คนนะต่อ15 นาทีนะคะ นี่3 ขวบถึง9 ขวบนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่ได้ <laughs>
じゃあ5分前でお願いします。
はい。
はい、どうぞ。
はい。
4さん。
あやせ。はい。
はい、じゃあ5分前でお願いします。
はい。ไป
はい、道です。
นี่ได้ตอนบ่าย 2นะพี่ๆนี่ ต้องรอนะต้องรอ โมฮิโตยป้อยนะคะต้องต่อคิวนะเล่นฟรีนะพี่ๆเล่นฟรีนะคะแต่ต้องรอเวลานะคะ แล้วพี่เอาไปไหนเขาได้กิกกี้เจอได้ เล่นฟรีนะคะพี่ๆทุกท่าน あそこちゃん。いいよ、遊ぼう。いいよ、いいよ、いて。いいよ。いいよ。うん。ひがかわ、ひがかわ。じゃあ行こう。わあ、キキ、いや、やって、あとキキやる。แล้วหนูทำไมขึ้นอ่ะลูกหื
衣
いいよ、あとで待ってて。あ、ちゃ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 。どこどこどこ行きたい？
これ人いっぱいよ。
うん。あそこ行く？あそこ行く？キキ一緒行くよ。นี่เห็นไหมพี่ๆตรงนั้นนะตรงนั้นห้องน้ำนะคะพี่ๆห้องน้ำอันนี้ก็ต้องที่พักนะคะเราจะนั่งพักก็ได้ นั่งกินอะไรก็ได้นะคะ ข้างในก็เป็นที่กดน้ำนะ ข้างในก็เยอะเลยค่ะเยอะเลย ก็ตั้งเต็นท์ก็ฟรีนะไม่ต้องเสียเงินนะคะนี่ แล้วก็เครื่องเล่นก็ฟรีแทบทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ตรงนู้นก็เป็นเขาเรียกว่าที่เล่นแข่งฟุตบอลนะน่าจะแข่งฟุตบอลนะคะ นี่ค่ะ ลานกว้างมากเลยพี่ๆว้าสไลเดอร์อีกปุ๊บ นี่กีชอบมากเลยนะสไลเดอร์ไม่เหมือนของไทยนะพี่ๆเนาะ ของญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ เป็นลูกล้ออย่างนี้นะโอ้ยสะอาดมาก ก้นไม่เปื้อนแน่นอนค่ะ ขึ้นทางไหนเนาะ ขึ้นทางนี้นะขึ้นทางนี้ 一人大丈夫かなこれ。怖いかなちょっと待って。นี่เห็นไหมคะちょっと待ってちょっと待ってว้าว
こっ
ว้าว
ちも行ける。
ตรงนี้ก็ข้ามฝั่งไปที่จอดรถนะพี่ๆนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ โอ้ถ้าเอาลูกมาเล่นนะ เด็กต้องไม่ยอมกลับบ้านちょっと待ってちょっと待ってเด็กต้องไม่ยอมกลับบ้านแน่เลยค่ะโอ้ยดู ตรงちょっと待ってนี่ตรงนี้พี่ๆให้เด็กๆไต่นะ ไต่ฝึกเดี๋ยวค่ะลูกค่ะちょっと待ってちょっと待ってแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะลูก
これいける。
จ้า
これいける。タコ、タコ
นก
ここ見えて。
จ้าちょっとว้าวพี่
ここはちっちゃい人から。ここはちっちゃい人。
สุดยอดค่ะสุดยอด เอาเด็กๆเอาลูกๆหลานๆมาเล่นนะพี่ๆถึงว่านะคนเยอะมากนะแล้วก็ที่กว้างด้วยนะพี่ๆ
みんな。ねえ、みんな歩いてたよ。
อันนี้มันเป็นสะพานลูกสะพานลอยค่ะ
これみんな歩いてたよ。